สวัสดีครับแฟนๆช่องแดง ชาแนล และ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมและก็ท่านผู้เข้ามารับชมนะครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับผมครับผมเราก็มาพบกันเช่นเคยครับงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกสี่นะครับผมครับวันนี้ก็มีแนวทางข้อมูลนะครับผมตั้งใจคัดสรรนะครับหวยรัฐบาลที่เข้าเป้าและแม่นยำที่สุดนะครับมาให้คอหวยรัฐบาลและแฟนๆช่องแดง ชาแนล นะครับของเราได้เลือกชมกันนะครับผมการันตีด้วยสถิติที่เข้าอย่างต่อเนื่องนะครับผมครับวันนี้ก็มีแนวทางข้อมูลนะครับของ OKล็อตเตอรีนะครับผมครับผลงานงวดที่ผ่านมานะครับผมประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกสี่นะครับผม OKล็อตเตอรีนะครับผมก็ให้สองห้าตรงๆนะครับผม ครับสองห้านะครับผมครับก็ไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับผมงวดประจำที่สิบหกกรกฎาคมนะครับผมอยู่กับชุดของเลขบอกลาภนะครับคู่รวยคู่เด่นนะครับผมครับเลขบอกลาภก็เข้า เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเหมือนกันนะครับผมล่างนะครับผมครับวันนี้เราก็มาตามลุ้นกันนะครับว่าจะเข้าต่อเนื่องหรือเปล่านะครับผม ครับแล้วก็ตามมาด้วยนะครับผมแนวทางข้อมูลของอาจารย์ธีระเดชนะครับผมครับก็เป็นเลขตารางหวยดำนะครับเลขดังให้แม่นเข้าเกือบทุกงวดนะครับผมสำหรับแนวทางและข้อมูลของอาจารย์ธีระเดชนะครับผมและตามมาด้วยนะครับผมแนวทางและข้อมูลของอาจารย์โกยบ้านไร่นะครับผมครับสำหรับวันนี้ก็มีอยู่สามสำนักนะครับจะนำมาให้ทุกท่านพิจารณาดูนะครับผมครับผมก่อนจะไปติดตามก็ขอฝากนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมทางช่องนะครับเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผมไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม ครับผมก็มาดูแนวทางข้อมูลของ OKล็อตเตอรีนะครับผมงวดที่แล้วก็เข้านะครับสองตัวตรงนะครับผมงวดนี้เราก็มาลุ้นกันว่าจะมีแนวทางเลขเด่นเลขดังอะไรที่ไว้ให้สำหรับเราพิจารณานะครับผมครับเลขตัวแรกนะครับผมก็เป็นเลขสิบเลขคู่ฮิตนะครับผมก็ตัวที่หนึ่งนะครับผมก็สองแปด นะครับครับสองแปดก็ยังเป็นเลขมงคลของรัชกาลที่สิบนะครับสำหรับสองแปดครับตามมาด้วยนะครับแปดเก้า แปดเก้านะครับตัวที่สองครับสำหรับแปดเก้านี้ก็ยังเป็นเลขที่ตามกันอยู่นะครับผมสำหรับแปดเก้านะครับผมครับตามมาด้วยนะครับหกเก้า นะครับตัวที่สาม หกเก้านะครับผมก็ยังเป็นเลขมงคลของรัชกาลที่สิบอยู่นะครับผมครับผมตัวต่อมานะครับผมห้าเเก้า ตัวที่สี่นะครับห้าเก้านะครับครับก็ห้าเก้านี้ก็ยังเป็นนะครับเลขมงคลของรัชกาลที่สิบนะครับผมครับถ้าเกิดเป็นเลข สามตัวนะครับผมก็ใส่สี่ไปนะครับผม สำหรับท่านที่ชอบนะครับชุดสามตัวนะครับก็ใส่เลขสี่ไปนะครับเป็นสี่ห้าเก้านะครับผมก็ลองพิจารณาดูนะครับผมครับแนวทางต่อมานะครับผมหนึ่งสี่นะครับตัวที่ห้านะครับครับสำหรับหนึ่งสี่ก็เป็นของปู่คำแสนนะครับผมครับแนวทางต่อมานะครับผมครับเลขตัวที่หกนะครับผม แปดห้านะครับ ครับสำหรับแปดห้านี้ก็เป็นของนะครับนิตยสารลาภลอยและก็ของอาจารย์ไก่นะครับผมสำหรับแปดห้านะครับผมครับแนวทางต่อมานะครับเจ็ดเก้านะครับ เจ็ดเก้านี้ก็เป็น เลขดังของแม่น้ำหนึ่งนะครับผมสำหรับเจ็ดเก้านะครับผมครับตัวต่อมานะครับผม หนึ่งสอง นะครับผมตัวที่แปดนะครับหนึ่งสอง หนึ่งสองนี่ก็ชนกับของแม่นมากขั้นเทพนะครับผมครับตัวต่อมานะครับผม สามสอง นะครับครับผมตัวที่เก้านะครับสามสองสำหรับสามสามสองนะครับผมก็เป็นเลขของกีฬาโอลิมปิกนะครับผมครั้งที่สามสิบสองนะครับสำหรับสามสองครับตัวต่อมาก็ตัวที่สิบนะครับผมครับสิบเลขเด่นนะครับตัวที่สิบครับตัวที่สิบครับก็เป็นเลขมงคลของรัชกาลที่สิบนะครับผมครับนี่ก็คือแนวทางข้อมูลนะครับของเลขสิบคู่ฮิตของ OKล็อตเตอรีนะครับผมก็นำมาให้ทุกท่านพิจารณาดูนะครับผมก็ลองพิจารณาดูนะครับผมครับชอบตัวไหนก็หยิบจับไปลงทุนในการเลือกซื้อลอตเตอรี่หรือสลากกินแบ่งได้เลยนะครับผมครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับผมก่อนจะไปติดตามนะครับผมรับชมนะครับเลขเด็ดก่อนใครนะครับอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งนะครับติ้งติ้งไว้รอเลยนะครับผมเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของช่องแดง ชาแนล นะครับผมครับผมถ้าชมเสร็จแล้วและดีและมีประโยชน์นะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์ก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ครับผมก็มาชมแนวทางนะครับข้อมูลของอาจารย์ธีระเดชนะครับผมครับก็เป็นตารางหวยดำเลขดังให้แม่นเข้าเกือบทุกงวดนะครับผมก็เราพิจารณากันครับงวดนี้ว่ามีเลขเด่นตัวไหนบ้างนะครับผมครับเลขเด่นที่ให้มานะครับผม เด่นนะครับ สอง ศูนย์ สี่ แปด สามและก็หกนะครับผมครับให้เน้นๆมานะครับสอง ศูนย์ สี่ แปด สาม หกนะครับผมครับให้ชุดสามตัวมานะครับผมสำหรับท่านที่ชอบชุดสามตัวนะครับผมก็สอง ศูนย์ สี่นะครับตามมาด้วยสี่ แปด สามตามมาด้วยแปด สาม หกนี่ก็คือชุดสามตัวนะครับผม ครับคราวนี้มาดูชุดสองตัวนะครับก็ให้เน้นๆมานะครับผมเด่นที่สองนะครับเด่นที่สองก็มีนะครับสอง สอง สอง ศูนย์ สอง สี่ สอง แปด สอง สาม สอง หก นะครับผมครับเด่นที่ศูนย์นะครับก็มี ศูนย์ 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 สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม ศูนย์ หก ครับเด่นที่สี่นะครับผมก็มี สี่ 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 สอง สี่ ศูนย์ สี่ แปด สี่ สาม สี่ หก นะครับครับเด่นที่แปดนะครับผมเด่นที่แปดก็ แปด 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 สอง แปด ศูนย์ แปด สี่ แปด สาม แปด หก ครับตามมาด้วยเด่นที่สามนะครับผมก็ สาม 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 สอง สาม ศูนย์ สาม สี่ สาม แปด สาม หก ครับคราวนี้มาดูเด่นนะครับเด่นที่หกนะครับผมก็มี หก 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 สอง หก ศูนย์ หก สี่ หก แปด หก สาม นะครับผมนี่ก็คือแนวทางนะครับผมข้อมูลของอาจารย์ธีระเดชนะครับเลขดังให้แม่นเกือบทุกงวดนะครับผมครับผมเราก็มาพิจารณาดูนะครับเลขที่ชนกับสำนักอื่นนะครับผมก็มีนะครับสองศูนย์นี่ก็ชนกับของเลขพิเศษ แล้วก็สองสี่นี้ชนกับของจอใจลุงหวังครับสำหรับสองแปดนะครับก็ก็ชนกับเจ้าพ่อปากแดงนะครับผมสำหรับสองสามนี่ก็ชนกับของบ้านไผ่เมืองพลนะครับผมครับสำหรับสองหกก็ชนกับอาม่าให้ลาบนะครับผมครับสำหรับศูนย์ศูนย์นี่ก็ชนกับของแอดนางฟ้านะครับผมครับสำหรับศูนย์สองนี่ก็ชนกับของบ้านไผ่เมืองพลนะครับผมครับศูนย์สี่นี่ก็ชนกับของเซียนเก่งนะครับผม ครับสำหรับศูนย์แปดนี่ก็ชนกับของนิตยสารลาบลอยนะครับผมครับสำหรับศูนย์สามก็ชนกับม้าสีหมอกนะครับผมครับสำหรับศูนย์หกก็ชนกับของผังเลขเด็ดนะครับผมทางนะครับสี่สองนะครับก็ชนกับของอาม่าไฮล่าและตามมาด้วยสี่ศูนย์ สี่ศูนย์ก็ชนกับของเซียนเก่งนะครับผมครับสำหรับสี่แปดนี่ก็ชนกับของตำราเรียงเบอร์นะครับผมสี่สามนี่ก็ชนกับของแปดทิศนะครับผมครับสี่หกนี้ชนกับของนิสารลาบลอยนะครับผมครับสำหรับแปดสองนี้ก็ชนกับของเจ้าพ่อปากแดงนะครับผมครับสำหรับแปดศูนย์ แปดสี่ก็ชนกับของเลขมงคลชัยนะครับผมสำหรับแปดสามก็ชนกับสิทธิ์หลวงพ่อเนื่องนะครับผมสำหรับแปดหกก็ชนกับของอาม่าไฮลาบนะครับผม ครับสำหรับสามสาม สามสองนะครับผมก็ชนกับของหนูผีพเนจรนะครับผมสำหรับสามศูนย์ก็ชนกับของแปดทิศนะครับผมครับสำหรับสามสี่นี้ก็ชนกับของเลขเด็ดฝันดีนะครับผมครับสำหรับสามแปดก็ชนกับของสิทธิ์หลวงพ่อเนื่องนะครับผมครับสำหรับสามหกก็ชนกับของฝันดีนะครับผมครับสำหรับหกสองนะครับผมก็ชนกับอาม่าไฮลาบนะครับผมครับสำหรับหกสี่ก็ชนกับของนี่สารลาบลอยนะครับผมสำหรับหกแปดก็ชนกับของอาม่าไฮลาบนะครับผมครับสำหรับหกสามก็ชนกับเลขเด็ดฝันดีนะครับผมครับนี่ก็คือแนวทางข้อมูลนะครับผมของอาจารย์ธีระเดชนะครับผมครับก็นำมาให้ทุกท่านพิจารณาดูนะครับผมครับชอบก็ตามนะครับไม่ชอบก็ผ่านไปก่อนนะครับผม มาดูแนวทางข้อมูลของนะครับอาจารย์โกยบ้านไร่นะครับผมก็มีให้เด่นนะครับ ให้เด่น เก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ นะครับผมเลขสามตัวนะครับก็มีสี่ สอง หนึ่งกับสี่ สอง สองนะครับผมครับชุดสองตัวก็มีนะครับสี่ เก้า สี่ ศูนย์ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ ตามมาด้วยหก เก้า หก ศูนย์ เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด ตามมาด้วยสอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่ หกนะครับตามมาด้วยแปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด หก เก้า สี่ นะครับนี่ก็คือแนวทางข้อมูลนะครับของ อาจารย์โกยบ้านไร่นะครับผมเราก็พิจารณานะครับเลขที่ชนกับสำนักอื่นนะครับก็มีสี่เก้ากับสี่ศูนย์นี่ก็ชนกับเลขบอกลาภนะครับผมครับสำหรับห้าเก้าก็ชนกับของปู่นาคและก็กูซอกกลาวนะครับผมสำหรับห้าศูนย์นะครับก็ชนกับของฟ้าลิขิตนะครับผมสำหรับหกเก้านี้ก็ชนกับของกูซอกกลาวนะครับผมครับสำหรับหกศูนย์นี่ก็ชนกับสิทธิ์หลวงพ่อเนื่องนะครับผมครับสำหรับเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะครับผมก็ชนกับของนิติสารลาบลอยนะครับผมครับสำหรับสองหนึ่งก็ชนกับของแอดนางฟ้านะครับผมครับสำหรับสี่หนึ่งห้าหนึ่งนะครับผมก็ชนกับของเจาะใจลุงหวังนะครับผมครับสำหรับสี่หกก็ชนกับของนิตยสารลาบลอยนะครับผมครับสำหรับแปดหนึ่งก็ชนกับของตารางเรียงเบอร์นะครับผมครับสำหรับเก้าหนึ่งก็ชนกับบ้านไผ่เมืองพลนะครับผมครับสำหรับแปดหกก็ชนกับของอาม่าให้ลาบนะครับผมครับสำหรับเก้าสี่สี่เก้าก็น่าพิจารณานะครับสำหรับงวดวันที่หนึ่งสิงหานะครับก็ชนอยู่หลายสำนักนะครับก็ชนกับของบอกลาบแล้วก็ของเซียนเก่งแล้วก็ของกูซอกลาวนะครับผมครับก็คือแนวทางข้อมูลของอาจารย์โกยบ้านไร่นะครับผมก็นำมาให้ทุกท่านพิจารณาดูนะครับผมชอบก็ตามนะครับไม่ชอบก็ผ่านไปก่อนนะครับผม ครับผมถ้าไม่ทันก็แคปหน้าจอไว้นะครับผมครับคราวนี้เรามาพิจารณานะครับสำหรับสามสำนักนี้นะครับผมนะครับเลขที่ชนกันนะครับผมก็นำมาฝากนะครับผมก็ดูเด่นๆนะครับผมก็มีเจ็ดเก้านะครับผม ครับเจ็ดเก้า ของอาจารย์โกยนะครับเจ็ดเก้าก็ชนกับ OKล็อตเตอรีนะครับผมเจ็ดเก้า นะครับผมครับเลขชนต่อมานะครับที่ชนกันนะครับหกเก้าของอาจารย์โกยนะครับผม ก็ชนกับของ OKล็อตเตอรีนะครับหกเก้า นะครับผมครับตัวต่อมาก็มีห้าเก้านะครับของอาจารย์โกยนะครับผมก็ชนกับของ OKล็อตเตอรีนะครับผมครับนี่ก็คือนะครับเลขเด่นของทั้งสามสำนักนะครับก็นำให้ทุกท่านพิจารณาดูนะครับผมครับผมสำหรับท่านไหนที่สนใจสามสำนักนี้นะครับจะหยิบจับเลขตัวไหนก็จะนำไปพิจารณาในการตัดสินใจเลือกซื้อลอตเตอรี่หรือสลากกินแบ่งก็รีบไว้เลยนะครับก็เลขนะครับเข้ามากกว่าหลุดนะครับผมก็นำมาให้ทุกท่านพิจารณานะครับผมชอบก็ตามนะครับไม่ชอบก็ผ่านไปก่อนนะครับผม ครับผมก็ฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยนะครับผมครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมครับแล้วก็ขอบคุณเจ้าของข้อมูลสำหรับเลขเด็ดไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมครับผมสุดท้ายนี้นะครับผมก่อนจากกันก็ขอย้ำเตือนว่าเรื่องราวเหล่านี้นะครับเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับผมพี่น้องคอหวยรัฐบาลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับรู้ข้อมูลอย่างมีสติด้วยนะครับผมข้อมูลแนวทางนะครับหวยเด็ดงวดนี้ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคและสนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับผมครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีและก็เฮงๆทุกท่านนะครับผมครับผมเป็นบ้านเฮาเด้อครับผมก็ขอให้นะครับโชคดีมั่นหมานคือกันเด้อครับผมสวัสดีครับ